สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองเบอร์เกนแล้วนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับหนึ่งใน หนึ่งในสามของประเทศนอร์เวย์นะครับ แล้วก็ เราเพิ่งจอดรถเสร็จ เดี๋ยว เราแบ่งกระเป๋าเสื้อผ้าไปแล้วก็เดินไปที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราจอดรถเสร็จนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องต้องเดินไปจ่ายค่าจอด ตรงนู้น แต่เผอิญว่าเราไม่ได้ regis มานะครับ เขาบอกให้จ่ายตอนออกทีเดียว คิดว่านะเดาก็ประมาณน่าจะวันละ ค่าจอดเฉลี่ยน่าจะประมาณวันละพันกว่าบาทนะครับ คือถ้านอนนะก็คุ้ม แต่เราไม่ได้นอน เราเช่ารถบ้านไว้ให้แบบนั่งสบายๆเวลาเรา road trip นะครับ มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ นี่คือ โรงแรมที่เราพักที่เมือง เบอร์เกน ให้ดูฝั่งนู้นสวยมาก เช็คอินเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่ง ตรงข้ามห้องเรา นี่เป็นวิวไฮไลท์พอดีนะครับ ดีจริงๆ เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เราก็ออกมา หามุมถ่ายรูปกัน แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเนี่ย ผมจะ ไป พวกเราจะไป ที่เอ่อ Fish Market นะครับ เพราะว่าทุกคนอยากกิน oyster มาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ อืม มาเป็นคู่ เขามาเป็นคู่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดปลานะครับ Fish Market อยู่ใกล้โรงแรมแค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร อยู่มีครบทุกอย่าง โอ้ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เราเลือกอาหารเสร็จเดี๋ยวเขา cooking ให้นะครับ แล้วก็ มาเลือกเครื่องดื่ม อ๋อมีข้างนอกอีก อ๋อ วิวดี มื้อกลางวันนะครับ อืมอร่อย อร่อย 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 อันนี้เป็น oyster ท้องถิ่นนะครับ
Oyster ครับ ใช่เราสั่งมาสอง
อันนี้มันออก salty salty อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ
สายพันธุ์ ไหนอะไร
ไอตัวอันเดียวอร่อยกว่า
อืม แน่นทุกอย่างแน่นหมด
lobster นะครับ โหโคตรหวานเลยอ่ะ กลิ่นเนื้อ
มันสดไงมันเป็นเพราะมันสด ติดจึ้งๆในนี้ได้ไหมฮะ
ดูเลยฮะ
อร่อย
มัน ไม่ได้ feel เท่าไหร่เลย
แต่เหมือนยังไม่ค่อยหิวเพิ่มเลยเนาะ เดินไปไหนวะ คิดอะไรไม่ออก
เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ ร้านซีฟู้ดเป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อย
อร่อยมากครับสมราคา
<laughs> สมราคานะครับ อร่อยจริงๆ คุ้มและที่คือมันได้พอสั่ง seafood platter มันได้กินทุกอย่างเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนย่อยแล้วเดี๋ยวเราไปกิน ปิ้งย่างเกาหลีต่อนะครับ บรรยากาศดีมาก ไปดู โหตรงนู้นสวยปะ
ไปดูไหม
เมืองสวยมากอะ ตรงนู้นเป็นโรงแรมที่เรานอนนะครับสีแดงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเล่นก่อน <coughs> เมืองน่ารักมาก คือแต่ละเมืองมันจะมีความแตกต่างกันแบบไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ แต่ละเมืองก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน อย่างเมืองนี้ก็จะแบบคึกคื้นหน่อยเพราะว่ามี จะไม่เหงาเหมือนเมืองอื่นๆที่เรา ที่เราไปมานะครับ แต่บรรยากาศดีจริง ยอมรับโคตรดี มาต่อกันอีกมื้อนึงนะครับ เพิ่งเว้นไปแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองมั้ง แล้วก็ มากินต่อ เพราะเมื่อกี้กินไปไม่เยอะนะครับ กินไปแค่ซีฟู้ดเอง นี่นะครับร้านที่เรามาต่อ โคกิ เป็น ปิ้งย่างเกาหลีนะครับ แต่เมื่อกี้เข้าไปดูในร้านแล้วก็ ไม่ ไม่รู้จะอร่อยไหม มันดูแบบจืดชืดนะครับ ผักน้อยๆ
ที่แล้วเอาหมูสามชั้นแน่นอนดูทรงถ้าผ่าเจ็บ
ก็ดี
เขาเข้าใจกัน
อร่อยอยู่นะ กินได้
อ่ะ แต่เท่านี้ไหม เราจะให้กินเท่านี้ เราทำอะไรอ่ะนั่งบน
เหลือสองคนนะครับ เมาเหมือนเดิมเมาทุกวัน แต่ดีนะอากาศดีขึ้น เมื่อเย็นแม่งหนาวเกิน
ดี แต่สิ่งที่ไม่ดีตอนนี้คือ เฮียไม่อยากกลับห้อง
<laughs> เงียบจัดเลยนะ
ดูดิ
เงียบเลยอะ
มันเงียบเกิน
เช้านี้ที่เมืองเบอร์เกนนะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันผมชอบนะครับ แล้วก็ มันสวยมาก แล้วก็วันนี้โชคดีก็คืออากาศเริ่มดีแล้ว แดดออก เดี๋ยวให้ดูวิวฝั่งตรงข้ามเรานะครับ นี่ เป็นจุดไฮไลท์ที่คนนิยมมาถ่ายรูปเลยนะครับ ตรงนี้ เมืองเบอร์เกนเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ติดทะเลเหมือนกัน เห็นไหมครับ เราจะเห็นเรือส่งสินค้าเนี่ยอยู่เต็มเลย อ่า แล้วก็ เมื่อวานที่เราไปกินมานะครับ ซีฟู้ดตรง Fish Market อยู่แค่ตรงนี้เอง ข้างๆนู้น เดินไปหน่อยนึง อร่อยมากนะครับ แต่ราคาก็ใช้ได้เลย ถ้าไม่ติดเรื่องงบเนี่ย ผมก็ อยากอยากให้ลองนะครับ เพราะมันมีหลายอย่างที่เป็นของ พื้นเมืองเขานะครับ ของเอ่อบ้านเขา อืม ดูวิว สวยจริงๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ เราไปถ่ายรูปก่อน แล้วก็เช็คเอาท์นะครับ ไปคาเฟ่ เดินเล่น แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเก็บของ ขับรถต่ออีกสองชั่วโมงครึ่งเพื่อลงไปทางใต้ครับ ไป เดี๋ยวไปเดินเล่นฝั่งนู้นนะครับ ที่เป็นตึก ไฮไลท์ อากาศดีมาก อยู่ที่เนี่ยที่ประเทศนอร์เวย์อากาศบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว แล้วก็บ้านเมืองเขาสวยงามนะครับ ภูมิประเทศดี แล้วก็แต่ละ location ที่เราไปเนี่ย คือระยะทางมันโอเคมันต่างกันแหละ มันต้องขับรถนานหน่อย แต่พอเรามาเนี่ยเราก็จะแบบ เออ มัน มันมีความแปลกของแต่ละที่แต่ละเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเมืองที่เราไปเมื่อวานเนี่ยก็เป็นเมือง เอ่อ เมืองฟลอมใช่ไหมครับ ฟลอมเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองที่แบบ เหมือนเทพนิยายอ่ะ ก็คือภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็เป็นเมืองสงบสงบติดลำธาร เออ คือถ้ามากับกลุ่มเพื่อนหรือมากับแฟนอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสถานที่ที่แบบเหมาะกับการพักผ่อนนะ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกัน ก็ดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ แต่มันอาจจะเหงาไปนิดนึง แต่โดยรวมเนี่ยก็คือ ถือว่าโอเค มันร้านอาหารมันน้อย แต่ที่เราไปเมื่อวาน เมื่อ เมื่อวานเนี่ย เอ่อ เมื่อวานซืนใช่ไหม ร้านอาหารที่เราไปเลือกนะครับ ก็เป็นร้านอาหารที่ดีด้วย แล้วก็ เอ่อ บังเอิญมากกว่า เพราะว่าจะไปอีกร้านนึงเป็นร้านเบียร์ ร้านร้านมันปิด เอ้ย ร้านมันคนเต็มนะครับ เขาเลยแนะนำร้านนั้นมา ปรากฏอาหารมันโคตรอร่อยเลย เหมือน เหมือนกินร้านอาหารดีๆ พวกไฟน์ไดน์เลยนะ เออ ก็ถือว่าโชคดีไป ในเมืองก็มีครบ แล้วก็มีซุปเปอร์มีอะไรก็ไม่ได้ลำบากที่พักดีมาก เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้เดี๋ยวผมปักไว้ให้นะครับ นี่เราเดินผ่านตรง Fish Market เมื่อวานละ คนเพียบ มีหมดเลยนะครับ คาวงคาเวียร์ เดี๋ยวพาเข้าไปดูดีกว่า เมื่อวานก็ดูแล้วรอบหนึ่ง sorry นะ ซีฟู้ดเยอะมาก เห็นไหมคาเวียร์ก็มี อืม ครบเลยนะครับ คนเยอะ กลางวันคนเยอะ อร่อยมากนะครับ เมื่อวานกิน เอาละ อืม อย่างที่บอกราคาใช้ได้ ปะ ไปดีกว่า เดินต่อ สรุปแล้วนะครับ เอ่อ ทริปนี้ที่เราตั้งใจมา trekking ไปที่ เอ่อ โทรุงกาก็ไม่ได้ไป แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ครับ ที่เป็น เอ่อ หินที่มันอยู่ตรงกลาง หินอยู่ตรงกลางแล้วเหมือนภูเขามันหนีบไว้อะ ตรงนั้นก็ไม่ได้ไป เรา cancel เอ่อ ที่พักคืนสุดท้าย คืนสุดท้ายที่อยู่ในโซนนั้นนะครับ จริงๆต้องมีเวลาสองคืนตรงนั้น เราก็เลยมีโอกาสได้ไป แต่เรา cancel เพราะว่าเพื่อนอยากเข้าเมืองแล้วนะครับ อยากไปออสโล ก็จะได้มีเวลาไปใช้ที่ออสโลสองคืน แล้วก็ไปปาร์ตี้ฮาโลวีนที่นั่น ดูแดดออกสวยเลย หืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่คึกคื้นนะครับ อ่าแล้วก็อ๋อ เห็นตึกตรงนั้นไหม เมื่อวานผมก็คิดว่าร้านแบบพวกร้านอาหารอ๋อมันคือ Starbucks นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟที่นั่นกัน เออไปซื้อก่อนก็ได้ ไป วิ่งวิ่ง อยู่ที่นี่นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดเลยเพราะว่า ทุกอย่างในประเทศเขาเนี่ยเราสามารถใช้บัตรได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ ร้านอาหารอะไรต่างๆ อ๋อ อันนี้ร้านอาหารมันอยู่ข้างล่าง ร้านอาหารอยู่ข้างล่างครับแล้วก็ Starbucks อยู่ข้างบน สั่งมาแล้วนะครับ ไอซ์มัทฉะลาเต้ ตกแล้วแก้วละประมาณ สองร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ ก็แพงกว่าบ้านเรานิดนึง เรียบร้อยแล้ว กำลังเดินมา อันนี้เป็นรถ Hop on Hop off นะครับ ไว้ Sightseeing ในเมือง เราอยู่ที่ร้านอ่านไม่ออกนะครับแต่เป็นร้านช็อกโกแลตชื่อดัง เมื่อกี้เพื่อนมากินก่อนแล้วบอกว่าอร่อยมาก เขาเน้นแบบขายช็อกโกแลตนะ นี่ครับมาถึงแล้ว มุมนี้เดี๋ยว เราหาจุดถ่ายกัน